พาน้องทองคูณมาเล่นนะครับผม ก่อนกลับหลังจากทำกิจกรรมนะครับผม ก็มาหาน้องอุ้มบุญนะครับผม
โอ้แย่งเขาเลย
น้ำเลยลูกหิวนะ
เอากินก่อนกินก่อนก่อนสู่สีดอเลยวะเนาะพระเอกสร้างง่ายเนาะ เบาเนี่ยเห็นทาง ดึงกินเนี้ยเบาเนี่ยเห็นทางเบาเบา
เฮ้ย
อุ้มบุญเราจะหนีเลยครับผมตอนนี้ สองหนุ่มมา
เลยเลย มาสีดอ หาตัวสีดอ
ได้ขายของขายของหมด ไปหาอีตังไปหาไปหา
แม่นโมเออ มันติดกันดี
สั่งมันติด
โอ้ยมาหาผู้สาวจะได้คุ้มกินจะน่ะ
กินน้ำบ้าน
ยุพล
เอาละผู้สาว
อุ้มบุญเราก็กินน้ำครับนี่หยอกกับพี่ทองคูณก่อนเลยทองคูณของเรา ขอจุ๊บหน่อย
มาอย่างจะน้ำเขากินเนาะน้ำ
ทองคูณบอกขอกินน้ำหน่อย อุ้มบุญคนละที น้องอุ้มบุญเราก็หยอกใหญ่เลยขอจุ๊บที
ครับขึ้นรถมาครับ
ใจรถมาก
นี่นี่อุ้มบุญบอกจุ๊บทีทองคูณจุ๊บที เนี่ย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  นี่ก็ ถุงเงินครับผม
โอ้ยสาวก็บ่กินน้ำ
บอกผู้เอางานไป
นี่คู่หูอุ้มบุญนะครับนี่ครับ คู่หูนะครับ โอ้บรรยากาศครับน่ารักมากๆครับ น้องอุ้มบุญนี่ขอจุ๊บ พี่ทองคูณก่อน ดูดูจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยนานๆทีมาเจอกันขอจุ๊บหน่อยพี่จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
โอ้ย
นี่นี่นี่โอ๊ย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 กัดปากสร้างหน่อยเพิ่นเลย
โอ้มีตังค์เนี่ยโอ้ยมีตังค์
เออบอกเพื่อนผู้สาวเนาะพามาหาผู้สาวนี่ ญาติกันกินแต่น้ำเนาะ
เออน้ำร้านผู้สาวแซ่บคัก
ไปเอาละไปไปแล้วบอกผู้สาวเมื่อ
ว้าโชคดีเด้อ
บ้านละเด้อ
วันนี้พากับ
อย่ามาท่าน อย่ามาท่านรถดิ
อย่ามาทันรถ
ไปแล้วนะอุ้มบุญวันนี้ไปก่อนพรุ่งนี้มาเล่นกันใหม่ครับฝากกดติดตามฝาก subscribe ให้ด้วยนะครับ
แม่ก่อนลูกขอบคุณครับแม่แม่ก่อนครับขอบคุณครับคุณแม่ก่อนลูกขอบคุณครับ
ไปเหี่ยวเลยสั่งง่ายเว้ย
จ้า
ไปลูก จะปีไปเหี่ยว
กลับบ้านแล้วครับน้องทองคูณนะครับผม
อุ้มสาวอุ้มอุ้มคนสวย
อุ้มคนสวยกินน้ำนะ
สวัสดีครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ไปโรงเรียน
บ่ติดขึ้นไป